อ๋อโธ่ใช้บานออกได้บ่ว่าบุญนะ
หึจังหวะนะใหญ่กว่าทางอีก
โอ้ที่โธ่
เนาะ
โอ้ ใช้บานนี่ โอ้เฮ้ย เอาเมื่อนอนอยู่เฮือนแล้วข่อยกะ อ้าทูฮะลมเย็นแท้นี่พี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเนาะ ป้าทูพี่น้องเนาะถือว่า รอบที่สองพี่น้องเอ้ย มามื้อนั้นพาทั้งน้องอนาน้องเตี้ยเนาะแต่ว่าในนามนี่จะบ่เอิ้นชื่อแล้วพี่น้องน้องเตี้ย เพราะว่ามีทาง เอฟ ซี ทางพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนมาหลาย ก็เลยให้อนาเอิ้นน้องเพิ่นว่าเปลี่ยนชื่อซะบ่เสียงเปลี่ยนเป็นน้องสายบุญซะบ่ซั่น เอาตามนี้ก็ได้พี่น้องเนาะ ฮะมื้อนี้ก็ตอนเวลาบ่ายสามโมงบ่เสียงอยู่ตลาดลากแปดพี่น้องเอ้ย อ่าจะมาเบิ่ง ผ้าปูที่นอนพี่น้องเนาะ อ่าผ้าปูที่นอนให้น้องเตี้ยกับเป็นมอนกับมอนข้าง เพราะว่ายังขาดอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าพอดีมีทางเอื้อยใจดีพี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยฝากเงินจำนวนหนึ่งเพิ่นว่าอ่าแล้วแต่บ่เสียงบ่สั่นพี่น้องเนาะขอให้อันนาเฮ็ดด้วยใจแล้วก็ขอให้ได้เป็นบุญกุศล ก็เลยอันน่ะบ่เสียงมองเห็นทางน้องเตี้ยผ้าห่มมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย อุ้ยปวดโพเนาะ อ่าลำยังบ่พอยังขาดพอดีปีต้อยเบิดเลยพี่น้องเอ้ยซื้อแต่มุ้งไปให้เรามามื้อนี้จะไปเบิ่ง ผ้าปูที่นอนกับหมอนแล้วก็หมอนข้างนํเนาะนอนกอดหมอนข้างพี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดลักแปดนี่จักมีบ่มีพี่น้องเอ้ยมาครั้งแรกอยู่บุกเบิ่งไปเลย อ่าโจ้เนาะไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปรับไปชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่ก็ตากล้องเฮาก็ทางบ่บุญหรือว่า พอลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
ป้า ที่โธยังบ่ได้สัมภาษณ์อันน่ะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่น้องวาสนามาเนาะ อ่านบ่แล้วก็มายังอันนี้
หาขนู
ผ้าขนหนู อ๋อ
ชื่อมื้อละเล็กมื้อละน้อยบ่เชียง
มือละพื้นซองพื้นเนาะ
สะซี่พุ่นใด
นี่สีพื้นนี่เนาะ
ซี่พื้น
อ๋อโดยโดย
ชื่อ มาห่อโตเพิ่น
สลับหมุนเวียนเนาะเพราะว่าเขาของเขาใส่อยู่แล้ว
ว่ามันต้องใช้หลายหั้นนะ
อืม
เนาะ
เนาะเป็นนี่ใดเนาะทั้งน้องวาสนาเขา ผู้เชียงก็บ่ได้เข้าไปเยี่ยมไปยาม
ก็ ตอนคืนก็มีแต่ตอนกินนมหั้นแหละ
อืม
แต่ว่าเราก็ ตื่นมาเวลาเพิ่นเอก็แม่นอยากกินนมแล้วนะ
ส่วนหลายมีแต่กินนมแล้วก็นอนเนาะเด็กน้อยประมาณนี้
นมแล้วก็นอน
เอ
แต่ว่าก็
อ
ช่วงใหม่ๆเนาะ เอายังกับปรับตัวบ่ได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เออเด้อ
ยังอยากนอนอยู่เดี๋ยวนี้
ติดไมค์ก่อนใส่บ่บุญเลยบ่ได้ยินได้พี่น้อง
เลย อยากนอนอยู่พี่น้องเลย
โอ
อ้่า
ยขุมตาจนล้ำค่อยนะจนล้ม
<laughs> ผมว่าได้สิรำแล้วนี่
บ่แม่นเว้าอะไร
<laughs> ก็เริ่มเริ่มมาแล้วนี่
เออ เมื่อยเด้เพราะว่าแรกๆนี่ทุกคนแหละ
เออ อ่า
ดีแต่ว่าบ่ได้เข้าหมู่อันกรรมหมู่หยังเนาะ
และ แม่นดีตรงนี้
อืม
ก็ใกล้ใกล้สิเริ่มเข้าที่ละ อ่า อีกบ่เฮิงแล้วเนาะ
<laughs> โอ้โหก็
<laughs>
โย
กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย
เชหลายเติบอีดอกพี่น้องนอนบ่เต็มอิ่ม
โดย อ่าแต่ก็
ดีอยู่ทางตอนคืนจังซี่นี่เพิ่นนอนนั่นอยู่เนาะ
ส่วนหลายตอนเว้นเนี่ยอยากนอน
ตอนคืนนี่กวนเจ้าแล้วบ่
นอนนอนแต่ว่าตื่น แต่เวลาอยากกินนม
อ๋อ
อ่าแต่บ่ได้ให้บ่ได้หยังนะ
กินนมแล้วก็นอน
บ่ให้ อ่ะกินนมแล้วก็นอน
ก็สิประมาณนั้นแหละเนาะ
คำว่าอีนี่แม่นว่า กินนมแล้วนะ
บ่แม่นนมก็อันน่ะเหี่ยวแบบนี้เนาะ
อ่า สองอย่าง
สองอย่าง
ทายเนาะ
โอ
อ่าแต่ว่าแบบให้อ่าเด็ดดิ้นเด็ดเด็ดเด็ดบ่ยังยังยังบ่มี
้ อ้าวสาพี่น้องได้เป็นพ่อลูกอ่อนได้ได้บาดนี้ก็
อ่าเวลา อาบน้ำอาบหยังก็สมอยอยู่
<laughs>
บ่มีให้ อ่าสบายอยู่
อืม
อ่าเรื่องอาบน้ำบ่ได้ให้ ยังสิหาซื้อกะละมังอันนั้นอาบน้ำให้เพิ่นอยู่สิหาซื้อใช่
ไปสายเดียวบ่บ่เสียงบ่บ่ถามลายเดียว ตั้งเทื่ออากาศเดี๋ยว เมื่อถามอยู่เพื่อนอีกรอบนึงพี่น้อย
โดย
เดี๋ยวไปซื้อเครื่องก่อนเนาะเจ้าว่าจะเอาหยังบ่
อยากได้กะละมังอาบน้ำนี่นะแต่ว่าจักจะหาซื้อใช่
อยู่โซนพุ่นแหละผมอยู่ฝั่งนึง
เจ้าเห็นอยู่บ่
แม่น
ใส่ผ้าขนหนูนั่นน่ะ
ฝากคุณหนูเนาะ
ชื่อห้านเพิ่น
ไปสักเข้าไปพุ่นละพอดีอัน ผู้เชียงก็สิซื้อผ้าห่ม ให้ทั้งน้อง
โดย อื
น้องสายบุญซะ
ม
เป็นชื่อว่าครับ เอฟ ซี
จังชัยแหละลุงเฮิมพามาชื่อเสื้อผ้านี่ก็ได้
เออ
อ่า จักไปจั่งใดพี่น้องเอ้ย
ผมเป็นหยังอันนี้บ่เชียงบ่บอกเพิ่นสิมื้อสะไพเนาะ
อ่าอ่า
ไปไปพุ่นเลยเนาะ
ไปไปซั่นเนาะ เดี๋ยวมอดรถก่อนได้ซะ
โอ้
อ่าพอดีว่าสิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยติดรถไว้
อืม
มันกัน
ไผอยู่ในฮะ
หัวยาวพี่น้องเอ้ย
บ่ยาวบ่
แม่น
อ๋อ
ไปเดี๋ยวไปอันนั้นนั่นกัน
ไปเนาะ ซื้อเครื่องซื้อของก่อน อ่าซื้อกับข้าวกับน้ำบ่ได้ย่างคนกลุ่มๆอยู่
ฮะโอ้ยหิวอยู่ได้เฮ้ยบ่ได้นี่
อ่า เนี่ยเขาว่าอยู่
อ่า ไปหาซื้อกระมังกัน
เอ้าเนาะ ซื้อกะละมังก่อน
อ่าฟิตเนสก็
ไปอยู่ว่าเจ้ากะ
อืม
กะละมังไหน เรามีพอลูกงอนนะวะ
กระซ้ำกระซ้ำอาบน้ำ
สามอาบน้ำ
อ๋อแม่น ขอน้ำประตูเนี่ยน่ะโอ้โหเนาะ
เนาะ อันนั้นแม่โทษเด้ออันห้านขายผ้าห่มผ้าแพรนี่อยู่ไส เป็นเสื้อใหญ่ได้ เอ้าคืออยู่ใกล้แท้บ่บุญ
เนาะบ่ได้ไปไกลหรอกเขติ
คักแล้วใช่เนาะ
<laughs>
อืม
อ่า
โอ้นี่เด้พี่น้อยห้านมือ
ใกล้ๆได้ป่ะ
นี่นี่
โอ้อันนี้ห้านเจ้าบ่นี่นะห้านเจ้าบ่นี่นะ
อ่าซื้อเสื้อ
บ่
เออ
โอ้ตัดยิบบ่หรือว่าบุญ
บ่เฮาก็ยิบเป็นอยู่ได้เฮายิบให้บ่
โอ้ช่างเก่าเด้นี่บ่บุญ
เลย อ่า
ยิบเสื้อได้นี่
ใช้ห้านไหนอันนี้บ่
อืมใช่
อันนี้บ่
อ้าเข้ามาดู
อ่า อยากได้เสื้อใหญ่ๆ
จำฮอดบ่ได้บาดนี่
อ่าตัว
โอ้ขออนุญาตอันอัดคลิปได้บ่เจ้า
อ่า
บ่ได้ก็จำเป็นแล้วเนาะจีบาดนี่
อืม
อะไรก็
เราถ่ายคลิปอยู่วะขออนุญาตถ่ายได้บ่
สิซื้อเสื้อคือสิมาถ่ายคลิปมาซื้อเสื้ออะไรอยู่ในพี่
เลย
เอามาเบิ่งเฮา
อ่าอ่าอ่า
สิซื้อน้ำแล้วก็สิขออนุญาตถ่ายน้ำ
เอาโลดแล้วอะไร
อืม
อ่าอ่า
ก็เลยเอามา เอาคือโป๊บแล้วพ่อเข้าคลิปบ่เฮ้ย
อ่าก็อ๋อ
อืม
<laughs>
มามาเลือกเบิ่ง
ไม่ค่าอายพี่น้อย
เลย
เล่นน่ะสบาย
อืม เลย
อืม
กำลังมาเฮงไงนี่บ่เสียงไงนี่
อืม
อันนี้เนี่ย
ไปพี่น้อยเดี๋ยวอัน
ฟืนเทรนเนาะ
เข้าไปเบิ่งก่อน
ตัวนั้นเป็นศาสตร์เด้
อ่าฟืนเท่าไหร่
ตัวนั้นเป็นเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าพัน
อืม
เจ้า
ชื่อเมื่อเฮือน มันสิบ่ปิวอะเนาะ
มัดเอาแล้วบ่เจ้ากันเนาะ
บ่ปิวดอก
บ่พาซื้อหรอกจ้ะ
<laughs>
เอาบ่เสือ
<laughs> อ่าเสื้อให้บ่เชียงนะเข้าไปเลือกเบิ่งเจ้าสิเอาเด้
อ๋อโดยโดย
อ่าเสื้อข่อยบ่ได้เอา
ป้าเนาะอัน
<laughs> อ่า
อ๋อที่โจ้บ่บุญเลย
ฮ้อนขนาดเนาะเข้ามานี่
อืมกู
มีบ่
เฮ้ย
บักใหญ่
โอ้ใหญ่คักกะดีนี่
เพราะว่าโซลานี่เฮาซื้อมาแต่อยู่อยู่เซนู
โดย
เดี๋ยวมันนี่อยู่หลักแปดอันน้องเพิ่นอยู่นี่นะเพิ่นได้เข้ามาเบิ่งอยู่นี่เด้อ
อืม
อันเท่าไรไหม
ซื้อไปซื้อซื้อไปซอยเขาแม่นบ่
สู้อ่าไป
โดย
โอ้บริจาคแม่นบ่
บริจาคให้น้องเพิ่น
ธรรมดานี่ขายอยู่สามแสนแปดจะเอานำแต่สามแสนห้านอนได้เด็กน้อยนอนได้จักหกคน
อ๋อ
อื
เออโดย
หรือแปดคน
ม
หกฟุตครึ่ง
พุดเคิงบ่
สามแสนห้าเนาะ
เลยรุดให้
โดยโดย
หลุดให้
บ่เป็นหยัง
แล้วก็หมวน้ำเด้อแม่เด้อ
เลยหมอนน่ะเอาจั่งใด
ค่าใจดีเนาะเว้ย
อ่า
ได้บ่ยากเห็นเห็นใจอยู่นะในเฮียนนั่นน่ะข้อยก็เคยเอาไปบริจาค
โดยหมอนหมอนเอาสองหน่วย
อืม
เจ้า
แล้วก็หมอนข้างน้ำเด้อ
เจ้า
นอนกอดหมอนข้างแหละให้น้องเพิ่น
อืมอืม
สิเอารุ่นน้าให้เด้ออันนี้รุ่นบางอันนี้รุ่นหนา
อ๋อมีมีสองขนาดอีก
แม่น
โอ
อืม้
โอ้อันนี้อยากเร็วๆเนาะ
ฮะ
บ่นิ่มไหมเมื่อกี้อยาก
มันนิ่มบ่
แม่นตัวนี้โอเคเออเราบ่เฮ็ดโล
นา อ้าวสา
อ๋อ
เลให้ดอก
พี่น้อยมีแม่ค้าใจดีเพิ่ม
โดย
แม่น
อืมอืม
บ่บ่
เอาเอาตัวนาเลยซะเนาะ
บ่เฮ็ดโลเลให้ดอกคือคือเห็นอยู่
อืม โดยเมื่อวานนี่ได้มุ่งแล้วมื้อนี้
โดย
มุ้งมาเอานี่นี่นี่แต่
มุ่งมุ่งเขามุ่งเขามีแล้ว
ธรรมดา เออธรรมดาเอาอยู่ที่หมู่หลายเอาหยังพ่อ
โดย
อันใดก็
อยากได้ทูบนี่เด้ทูบ
ทูบโอ
รูปได้ยุ่งบ่
ทูบนี่บ่
้
ทูบ
กาเสือบ่
โอ้
เออเนี่ยมีมีอยู่
โอ้มีทูบลายยุงกับเสือนำ
โดยโดย เอออาคายให้เพิ่นก็ได้ก่อนไหม
อืม
แค่แอบเพาะ
โอ้เนาะ มีเบิดเลยเครื่องวันเกิดบนอย่างโหบุญสไลเดอร์บ่
แม่นมัน
อ๋อ
นั่นน่ะ
นี่นะ
เฮ้ย
อันพวงมาลัยบ่นั่นน่ะ
อันนี้บ่มักจะได้เลย
โอ้ให้เจ้าเป็นคนซื้อให้หมวดอันนี้เนาะ
<laughs> <laughs> เดี๋ยววันนี้เมื่อกี้
คือแบบเงียบเงียบแท้นี่
โอ้อันนี้เจ้าว่ายังไงนะ
แม่อาบน้ำเพิ่นได้บ่เอาให้บ่
เออ
อ่า
เออ
แม่อาบน้ำเขาสิจัดวันเกิด
ข้อยอยากได้อันถุง
แต่
ไหนบ่ยาว เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังถุงนะ
ตรงยัง
ไปพาย
ถุงว่ามีอยู่บ่มีบ่
ใส่เครื่องมือเด้ข้อยบ่มีบ่มีใส่เครื่องมือเด้
เครื่องมืออย่างอีกบาทนะ
อ๋อแต่มีกันสั่นเด้บ่เชียง
ถุงถุงถุงนักเรียนได้นี่นะ
สามหาแล้วเนาะ
ถุงนักเรียนนี่นะ
อยากได้เท่าไหร่นี่นะ
ถุงนักเรียนอันนั้นทางเหนือบ่ได้แบบเนาะ
ตรงนี้บ่
โดย
ตรงนี้สามสิบห้าสามสิบก็ได้
อืม
สิบ
ลูกให้
สามสิบ
ก็มีเด้บ่เชียงเอ้ย
อืม
อืม
คืออยู่ได้
โอ้
เนาะ
โอ้โธ่เบิ่งบ่บุญเนาะ
มืดบ่
โอ้เนาะอันแม่ขายผู้เดียวบ่นี่นะ
ขายผู้เดียวขายผู้เดียวอยู่ได้ได้หลายก็มีอยู่เงินหลายหลาย
อ๋อพนักงานบ่ได้มีบ่
บ่ ลูกก็เฮียนเหตุการณ์หมดแล้ว
อ๋อโอ้เนาะ
ลูกก็จักเรื่อง
หาคนมาซอยแหน่พอได้ จับพอบ่เมื่อย
อัน อันนี้ยังน้อยได้มันใหม่มากนี่ลายในหานบักใหญ่นี่
อ๋อ
หานบักใหญ่แล้วยังขายผู้เดียว
โอ้ยโคตรแท้เนาะหาพนักงานแหน่โอ้โอ้โอ้ย
อายุ จักสิหาไปจักสิไปนั่งอยู่หม้องใด
ฮะ
บ่มีหม่องนั่งเนาะมันแคบเนาะ
บ่มีหม้องนั่งลูกเอ้ยมันืแคบ
อ ม
พื้นที่แคบ
เอามาคอยเจ้าถือถือที่แล้วคอยรู้ไทยคอยบ่ได้บอก
อืม
สีนี่แหละจังบ่เปื้อนเนาะบ่บุญ
สวยตัวนี้
แม่น
คันว่าสีชมพูหรือว่าสีแดงสีหยังมันมันสีอันนี้เนาะ
เอ้าหมอน หมอนนี่เฮาสิเอาแบบรุ่นแบบนี้ให้เพิ่นบ่หรือสิเอารุ่นถือให้เพิ่นบ่แล้วแต่เด้อ
เอาแบบ ของเด็กน้อยนะแม่
ของเด็กน้อยน้อยจักปี
อ๋อ อ่าสิบปี
สิบปีเอาแบบมีศพไปซะ
ดูเอาแบบแบบนิ่มๆนะเพราะเพิ่นนอนอันนี้แน่
มามา
เออเออมีศพให้ซะ
เออก็ทุกใช้บัตรออกได้บ่ว่าบุญเนี่ย
อืมจังหวะนะใหญ่กว่าทางอีก
โอ้ที่โช
เนาะ ที่นอนใหญ่กว่าทาง
สองหน่วยเนาะ
อ๋อหน่วยทีนี่เนาะ
เนื้อที่น้อย
มีแต่เครื่องคองบาทนี่
อืม
อ๋อทุก
ปวดแล้ว
ผักแม่นี่เด้อนี่ อ่ามอนเนาะแล้วก็ มอนข้างน้ำเด้อมีอยู่บ่
หมอนขางบ่หมอนขางนั่นอยู่
อืม
บ่ข้อยว่าบ่เอาหมอนข้างให้เพิ่นเอาเป็นผ้าเช็ดตัวเช็ดตัวให้เพิ่นบ่กอดก็ได้เพราะว่ามันแบ่งแนวบ่ได้ตอนบ่
ผ้าเช็ดตัวเนาะ
แม่นอีตนเขาบ่ต้องกอดต้องแกดดอก
โอ้ผ้าเช็ดตัว อาบน้ำอาบใน
เอออาบน้ำอาบในดีกว่าน้อง
บ่จะว่าชี้แจงว่าเจ้าบ่มีได้นี่
ข้อยก็มีอยู่มันก็แพงได้แสนปลาย
<laughs> เออป้าชาบ่เป็นหยังเอาผ้าเช็ดตัวก็ได้แม่เปลี่ยนเป็นแบบแนว
แต่ข้อยว่า เอาผ้าเช็ดตัว เออดีกว่าเพราะได้เพิ่นได้ใช้
โดยโดย
บ่แม่นหยังดอก
เออก็ดีอย่างหนึงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
พอเด็กน้อยเพิ่นได้ใช้
อืม
อืม
เห็นใจเขาอยู่เขาบ่มี ผู้ได้ช่วยได้เขาก็ดีใจนำซุเจ้าอยู่
โดย อืมป้าโธ่ มีเบิดนี่ธูปเทียนอันนี้เนาะ
มีบ่ได้
มีหมด
อันนี้มื้อนี้ก็เป็นอันวันวันพระครับพี่น้อง
มันเป็นวันพระเดะ
เนาะ มันสิรับครับ
มันดับเดะ
อืมโอ้มีเป็นแพ็คอยู่ อืม
ต้นก็มีได้สิไปบูชงบูชาก็มี
เอาบ่บุญ
อืม
อันนี้บ่เจ้าจะได้นะ
เอาตักน้ำบ่ บ่แม่นเด้
ฮะ
บ่แม่นเด้น่ะ
แบบใดใช่
โอ้ใส่บาทบ่
ต้องอ่างบ่แม่นเฮาซื้ออันน่ะ อ่างอาบน้ำเล็กน้อย
กระถางใส่น้ำ
อ๋
บ่
กระถางคือกระซ้ำ
อ
กับกระซามเล็กน้อยอาบน้ำนี่
กระซาม มัน คนน้อยเริ่มมันอะไรเกิด
มีอยู่
อ่ะเอ้า
เอ้า มีอยู่นี่เลย ให้แบบใดน่ะเบิ่งดู
อ๋อบ่ได้ทำนั่นจังดีบ่บุญเนี่ยบ่ธรรมดาผมมีน้อยกัน
ไง เผื่อเล็กน้อยเกินไม่มีอยู่
อ๋ออันนั้นมีมีหลายอยู่
มีบ่
อ่ามีอยู่
เอาแต่กะละมังเนาะ
เอาแต่กะละมังก่อน
เอานี่ก่อนนี่ใช่พี่น้อง เออมา ฮะเต้านม
เต้านมเลยว่าบ่
เต้านมมาบุญเอาบ่
ตอนนุ่มก็ยังมีอยู่เลย
อ่ามีอยู่
ชื่อแล้ว เดี๋ยวอันน่ะเมียสั่งก่อนจังอันน่ะเสาะหาที่หลัง
ชื่อแล้วเนาะ อืม เอาอัน
แค่
ผ้าห่มผืนหนึ่งไหม
เลย
แล้วก็ผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่ง
เลยเพราะผ้าห่มนี่จะเอาเฮาสิเอาเป็นพื้นใหญ่บ่หรือจะเอาเป็นพื้น
อ่าเอาผืนธรรมดาแหละ
พื้นนุ่ม
ผืนอันธรรมดาเนี่ยตบไปเปหันก็ได้
พื้นประมาณตัวนี้บ่
โดยโดย
ได้บ่
อ่ะ
ได้บ่
อ่าอยู่บ้านพระธาตุ
ได้บ่น้อง
โดย
พักบ่หรือว่าให้เล็กน้อยเอาสีบัวมันบ่เป็นการ์ตูนการ์ตูนบ่
เอาสีบัวก็ได้ไหม
เนาะเป็นการ์ตูน
สีหงหงในจังน้อยเนาะ อ๋อ ฮ้อนเนาะ ยังชายนี่
ชื่อมิตุ
มีตู้เนาะ
ชื่อมิตุ
นะเดี๋ยวซื้อไปเซอร์ไพรส์เพิ่นมื้อนี้พี่น้อย
นี่เนาะ
โดย อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้บาทนี้ ขออนุญาตอันวางไว้นี่ก่อน
อันนี้เขาตั้งชื่อไปซอยเขาบ่ หรือว่าแนวไหนนี่
ก็ซื้อไปซอยเขาเจ้า
คือซอยไปเห็นอยู่ใน YouTube
โดยเจ้า
ตอนนั้นเมื่อนั้นเขาน้ำท่วมเขาก็มาซื้อผ้าห่มไปบริจาค
อืม
ให้ได้อย่างนี้แล้ว
อ่า ปูที่นอน ผ้าห่มแล้วก็หมอนสองหน่วย
มีอีกบ่นี่
อ่าแล้วก็อัน เนี่ย อันนี้เป็นหน่อย
ฮะ
ผ้าเช็ดตัวพื้นหนึง
เลย
อืม จะบ่เลือกเบิ่งบ่บ่บุญ
หึ
สี
ไผ
แบบนี้บ่
นี่ก็ได้แล้ว
บ่แล้วอยากได้แบบ
เป็นเป็นกลมไหม
เป็นกลม
อันนี้แบบ
ยาว
กะละมังซักเชื้ออันนี้เนาะ
แบบยาว แม่นแม่น
ตัวเป็นกลมยาว
เออกลมยาว
แบบว่าเป็นอันน่ะนอนยาวกว่านั้นเนาะ
แม่น
อ่าเอาไงกะละมังเล็กน้อยอาบน้ำ
กะละมังเล็กน้อยอาบน้ำ
กำลังเล็กน้อย ได้
อืม
อันนี้
เท่านี้
มันซักเชื้ออันนี้เนาะ
อืมแม่นแม่นเดี๋ยวหาเบิ่งอันนั้นก็ได้
เลย เอาตัวนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวไล่เขาก็ได้เดี๋ยวจังออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะบ่บุญเนาะ
เลยเลย
โดยโดย
ได้ได้
ใช้อันผ่าเสโตได้อันนี้บ่
ข้างหน้าเลือกเอารุ่นจะเอารุ่นนั่นบ่หรือเอารุ่นนี้
นี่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 
อืม จักฟุตอันนี้นะไหม
ตัวนี้สิน้อยกว่าตัวนี้เอา
เอาตัวนี้ก็ได้เนาะ
แล้วตัวนี้นะอุ้มเล็กน้อยได้อืม
อืมเอาตัวนี้ก็ได้
เอาสองพื้นบ่
ว่าปืนเดียวนี่แหละมันมีผู้เดียวเนี่ย
พื้นเดียวบ่ เลย
มีจังห่านไหมเจ้า ห่านขายนี่
ปีนี้แหละมันไผใหม่อะไรมาอยู่วังนี่แหละ
อ๋อเพิ่งย้ายมานี่เนาะ
เออ
อันนี้คือเซ็ตสมบูรณ์แล้วบ่อยู่
บ่แล้วเด็กกำลังคนปลูกอยู่
โอ
ถ้าว่าแล้วแล้วก็แม่นย้ายเขาอีก
้
แม่นแล้วแล้วก็คัน
โยกย้ายเข้าไปใน
อ๋อ
มีเงินแล้วก็ย้ายเขาบ่มีเงินก็ไปไผไปลาวเลย
ห่วย
จักสิไปทางใดเด้
เนาะ <laughs> ช่างว่าแท้บัดนี้
เพราะว่า
จักสิไปทางใดเด้
สร้างใหม่ราคาก็ต้องอัปเกรดขึ้นอีกเด้
แม่น
เพิ่มขึ้นไปอีก
เพิ่มเพิ่มคาราเวล่
แม น
อ่า
อืมโธ่
ทุกอย่าง
จากจากเรือนอ่า
พี่น้อง
สิบล้านก็เป็นซาวสินะ
มาแม่ค้าชาว
เนาะ
แม่น
ขายเนาะ
อ่าเพราะว่าตอนนี้เงินมันยังเฟ้อว่ะนี่
สู้ๆพี่น้อง
เปิดแล้วมันจะเก่า
อืม
อ่า
ไม่หกหกหนึ่งนะบ่
แม่น
อืมโลกปลายแต่ได้
หกหนึ่งนะบ่ ที่ดึกอะไรบ้านไทยข่อยนี่อันตรายหลาย
อืม
หา หาพัน
เจ็ดแสนกับห้าพัน
ได้ให้เจ็ดแสนหรือให้หาพันเด้อ
อืม เลย มาจ่ายมันก่อนพี่น้อง ทีนี้สามแสนห้าเนาะ
โอ้ย
รวม
เบิ่งเด้อข้อยสิถามอ้ายข้อยมีอยู่บ่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะไหม
คนไทยบ่ เออเออเป็นยูทูบ
เอาบ่ คนลาว
คนไทยบ่
บ่เฮานี่คนลาวนี่แหละ
คนลาวหักตัวเฮ็ด
แม่น
ยูทูบ คนไทยแหละสปอนเซอร์ไทยบ่ คือว่าสปอนเซอร์ของเราเองคือแบบ
แบบใดนะ บ่สะพานบุญได้ไหม
สะพานบุญ
แม่นโดยสะพานบุญ
โอ้ย
สะพานบุญ
บ่ได้เกี่ยวกับอ่า YouTube ลาวหรืออยู่ไทยคือทั่วไป
อันจะมีซ้ำอาบน้ำเด็กน้อยอยู่บ่อ้าย
อืมไปซะเนาะบ่บุญเดี๋ยว
ไป โดย
เออเอาเข้ามาแหน่หนึ่งเข้ามาแหน่หนึ่งเร็วๆแล้วถ่ายอยู่แป๊บเดียวอ้าย
ไปเบิ่งข้างนอกพี่น้องเอ้ย เอามีอยู่บ่
โอเค เอาแล่นเข้ามา
อ๋อ ดูดู เฮ็ดจังไดบัดนี้ขนออกแล้วบัดนี้เนาะ
คนออกแล้วเจ้า
อืมคนออกไปก่อนเจ้าหน่อยเพิ่นเอามาให้
อ่า
โดยไปยัง
อื
เจ้าหน่อยเพิ่นเอามาให้ซ้ำ
ม
อ่าอ่า
เจ้าคนไปถ่ายอ้ายไปถ่าย
อืม
ใส่ถุงให้
พนักงานเพิ่นก็บ่มีซ้ำเนาะ
ใส่ถุงให้ก่อนแพ้ค่ะ
เฮ็ดนี่ได้บาดนี่
ฮะใส่ถุงบ่ ใส่นี่ก็ได้
ยัดชะนีได้ก็ได้เนาะ
เลย
เออ
อ่ะเจ้าหน่อยมาเอาซ้ำ
เออ
เนาะ
อ่ะ โอเคไป
หาก้อนซ้ำเดี๋ยวเอามาให้
โดยโดย
โอ้ยบาดเฮ็ด เด้อโทษเด้อแม่เด้อ
ฮ่าฮ่า
โทษเด้อ โทษเด็ดลาย เสียนอกบาดนี่ ใช้บาทนี่
อ๋อยังนี่มันยัง
เฮ้ย
เนี่ยแท้เลย
เอาเมื่อนอนอยู่เฮือนแล้วข่อยกะ
มานอนอยู่เฮือน
โดย
นอนอยู่เฮือน เอาเอาน้องใส่บุญบัดมานำบ่
น้องใส่บุญใส่
เด้
สบายดีพี่น้องเลยลูกอะ สบายดีลูก
เออ
เป็นไงเมื่อยบ่ <laughs>
โอ้ยตัวตาย
รุด เชือกรุด
สุกรุดบ่
แม่น เชือกรุดพี่น้องเอ้ย
อืมอะไรอยู่หรอก
อ่ะปิวแล้ว
ไปมีแต่ว่าอันทั้งบบุญไปเอากระมังเนาะ
โดย
ฮะโอเคพี่น้อยขอบใจทั้งบบุญละลายเนาะ
จะถ่าจะข้าวกันพี่น้องเอ้ย จะหิวข้าวเลยนี่ใส่จิขาดเลยนี่
เขาก็ยากแล้ววันนี้เนาะ
อยากได้สิเป็นลมเลยได้
โอ
อ่ะเนาะ
้ เนาะอ่ะขอบใจละลายพี่น้อย
โดย อ่าโอ
มาพบเจอกันอยู่ตลาดลักแปดพอดีไม่ได้นัดได้มาหรอกพอดีผู้เสี่ยงเอารถเขาอู้อีกมื้อนี้กะ
เค แต่ว่าจะเข้าอยู่แล้ว
อ่าเขาอู้แล้วกลับไปเช็คเพิ่นว่า
ยังล่างรถอยู่เลย
ยังบ่
เพอมันแดดเลย
อันนี้ใช้เวลานานก็ได้เอารถออกมาใช้งานก่อนมือใหม่เพิ่นแหละยังบ่แล้วอยู่
ล่างรถ โดย ไปกันเนาะเดินทางมานี่
เนาะ อืม
พอแล้วแล้วทางนี้ก็ได้เออถ่ากันละมั้ง
ดูดน้ำเนาะปลาโทน้ำยังนี่นั่นล่ะ น้ำมะพร้าว โอ
นี่แนะนำเนี่ย
้
ข้าวเที่ยง
กำลังมาแห้งบ่
เดี๋ยว
เอาบ่บุญ
เอ้า
เจ้ายังยังกินน้องๆเพิ่นยังน้องเพิ่นสิเพื่อผากประตูเพิ่น
แม่นบ่เอ้า
โอ้เจ้านี่ใหญ่แต่
โอ้
โตแล้วนี่แล้วสินี่
ต้องถามแล้วก่อนไหนเนาะ
โอ้
เอ้าข่อยกำลังว่าสิเปิดได้กินนี่นะ
อืม
อ๋อกินนี้
อ๋อเราจะทานั่นชื่อ TikTok กำลังมาแห้งวะ
อืม
บ่คันข่อยบ่ท่วงสิกินดีแหละเมื่อกี้นี่
กินที่รอได้บ่บุญครับ
แล้วเบิ่งสภาพข่อยก็ฮู้แล้ว
กินดีรอแล้ว
เมื่อย
เมื่อยที่เพิ่นนั่นข่อยเว้าอยู่ข่อยบอกเจ้าแล้ว
<laughs> เนาะฮะดูดเข้าไปบาดนี้อันผัวบุญเพิ่นเอิ้นนะน้ำมันนี่เจ้า กะละมังเด้อ
ไอ้กะละมัง
เออ
ข่อยโดดมาดูข่อยบ่ได้กินซ้ำเมื่อกี้นี่
เนาะ ไปกินกินข้าวแล้วบ่นี่
ยังเอายัง
บ่ลุง
ข้าวกินข้าวข้าว
ยังอยู่เลยบ่เสียงไอ้ข่อยสบายดีเลยเมื่อกี้นี่นะ
ตาเห็นได้ซะ ไปกินข้าวก่อนเด้นี่เนาะ
อันนี้ข่อยซื้อข่อยอยากอันนี้มึงนี่
อืมกับข้าวกับน้ำ
ข่อยซื้อสุพักข่อยนะ
สมผักเสียน
พักกับ ปิ้งหมู น้องเตี้ยครับเราซื้อปิ้งหมูแน่ซื้อ ใส่องใส่อ้วงหลายอย่างเพิ่นน่ะบ่ได้พอเบิดสองล้านปลายเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ่าโอ้ขออนุญาตนะพี่น้อง
เนาะ โดยโดยไปซะเนาะบ่เสียงขอลากันจบคลิปลาพี่น้องก่อนซะเนาะ
โดยโดยสบายดี
โดยโดยพี่น้องเอ้ย ให้น้องละสบายดีพี่น้องก่อน อ่ามื้อนี้เดี๋ยวจังบ่ถามหรอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันในช่องของทางลุงเนาะ
โดยโดย
เออๆไปเนาะ นะเรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่จะว่าจะเดินทางพุ่นแหละบัดนี้พี่น้องเนาะไปมอบพี่น้องเพิ่นก่อนอันนี้น้องน้องเพิ่นยังบ่ได้ฮู้เลยพี่น้องเพราะว่าทางลุงอ่าพาน้องเพิ่นมาอ่าซื้ออย่างสักอย่างนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าบ่ได้นัดได้หมายพอดีผู้เสียงเอารถเข้าอู่แล้วมาก็พบเจอกันอยู่นี่ จะซื้ออยู่แล้วนะพี่น้อง อ่าน้องเตี้ยเนาะมีรุ่นน้ำกันพี่น้องว่าเพิ่นสิดีอกดีใจส่ำใด อ่าหลังจากได้ที่ประหมประแพผู้เสียงมอบให้ภายในมื้อนี้นะพี่น้องเนาะเปิดไปเจ็ดแสนกีบพี่น้อง นะจังไดก็สำหรับทางหมู่เสียงพี่น้องเนาะก่อนจะลาจะจากเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับพี่น้องเอ้ย ต้องขอบคุญขอบคุณทางเอื้อใจดีพี่น้องอยู่ทาง ยู เอส เอ เด้อพี่น้องที่ได้ส่งปัจจัย อ่ามาให้บ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้เนาะ โดยจังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสู้กายสบายใจทำการทำงานกับธุรกิจก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเนาะอาจังไดก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องบ่เสียงสิขอลาไปเพียงส่ำนี้ก่อนไว้มาพบมาเจอกัน ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี